สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้การมีรถมาเอาใจวัยรุ่นกันเลยค่ะ แอบกระซิบเลยนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดนี่เกือบแสนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวการให้ดูเลยค่ะว่ารุ่นไหนนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะคะ จะเป็น Honda Civic นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัว FD นะคะ ที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆ จะเป็นไฟท้ายวงกลมนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะจะเป็นตัว 1.8S นะคะ ปี 2008 เลยนะคะ สีดำแล้วชุดแต่งนี่จัดเต็มมากๆ แล้วราคานะการต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้การขายเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห พิเศษมากๆเลยนะ ราคาก็ดีนะคะ ชุดแต่งก็จัดเต็ม เดี๋ยวการจะพามาดูว่าชุดแต่งจัดเต็มเนี่ยมีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นของการนะ การต้องบอกเลยว่าขึ้นตามนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะพิเศษมากๆ เพราะว่าคันนี้นะคะ การไม่บวกแวต 7% นะคะ ฟรีแวต 7% ฟรีประกันป2พัทนะ ถึงเดือนตุลาปี 64 นี้เลยนะคะ ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ โอ้โห ลูกค้าซื้อไปนะคะ จ่ายเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว การแถมให้ฟรีเลย และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กันค่ะ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วลูกค้านะคะ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 นิดๆต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 5 ปีนะคะ ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเนี่ยที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เงินเดือนแค่ 14,000 บาทขึ้นไปก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ หรือจะเงินเดือน 10,000 บาทขึ้นไปแล้วกู้ร่วม 2 ท่านสามีภรรยาพ่อแม่ลูกได้ทั้งหมดนะคะ โอ้โห คันนี้นะคะบอกเลยว่า ผ่อนยังกับผ่อนมอไซค์เลยแล้วได้รถ Civic ไปขับคุ้มมากๆจริงๆนะคะและเดี๋ยวการจะพามาดูเลยนะคะว่าชุดแต่งที่การบอกว่าจัดเต็มขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะแล้วสีสวยมากๆการต้องเกริ่นก่อนนะคะสีเนี่ยนะคะทางการนะคะมาเก็บสีให้รอบคันนะด้วยรถเนี่ยที่ปีลึกนะคะจะทำให้สีเนี่ยเริ่มมีการกระเทาะแล้วนะคะก็คือเริ่มมีการซีดกระเทาะของสีแล้วคันนี้เก็บสีมารอบคันนะคะโอ้โห 20,000 กว่าบาทการจ่ายให้เองเลยนะคะแล้วที่สำคัญไฟนะคะลูกค้าดูเลยค่ะ นี่แต่งไฟมานะคะโอ้โหสวยมากๆตามรอย curve ของไฟเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวกระจังหน้านะคะชุดแต่งนี่นะคะโอ้โหสวยมากๆนี่ลูกค้าดูเลยชุดแต่งตัวกระจังหน้านะคะเข้ากับตัวรถมากๆเลยแล้วจะเป็นรูป Honda สีแดงด้วยนี่นะคะ แล้วตัวแม็กนะคะโอ้โหแม็กเท่มากๆแม็กจะเป็นลายแบบเท่จริงๆค่ะแล้วเป็น สีลมควันสีทองนะคะแล้วยางนะคะจะเป็นยางใหม่ปี 19 กันเลยนะคะเป็นยางมิชลินด้วยนะโอ้โหดอกยางยังเต็มอยู่เลยนี่ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนยางยังใช้ได้อีกนะคะแล้วนี่การให้ดูเลยนะคะโอ้โหสีสวยมากๆนะคะ นี่ แล้วตัวชุดแต่งนี่นะคะชุดแต่งจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะก็จะเป็น กันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็เป็นสเกิร์ตนะคะแล้วก็จะมีในตัวของตัวด้านข้างด้วยนี่จะทำให้ดูรถนี่คือแบบเท่มากๆลูกค้าซื้อไปนะคะการต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะนี่การให้ดูโดยรอบเลยแล้วไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายลมควันโอ้โหเท่เข้าไปอีกนะคะแล้วนี่ที่การจับตรงนี้เลยค่ะ ตาลต้องบอกเลยนะคะว่าจุดเด่นของคันนี้นี่จะเป็นสปอยเลอร์ที่ยกสูงขึ้นมานะคะโอ้โหยังกับรถแต่งเลยค่ะยังกับรถแบบว่าเหมือนไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วอาการบอกเลยไปขับแบบว่า กับเพื่อนๆได้เลยนะคะและอย่างหนึ่งนี่ข้างล่าง ก็จะใส่เป็นชุดแต่งนะคะก็คือเป็นท่อสองอันนี่โอ้โหเท่มากๆนะคะการต้องบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยดูแบบว่า เท่มากๆนะคะนี่โอ้โห เดี๋ยวการจะพามาดูภายในกันดีกว่านี่นะภายในฝากระโปรงกันดีกว่านะคะโห คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะอันนี้จะเป็น ไอ้ที่ถาดวางนะคะ นี่การให้ดูเลยอุปกรณ์นะคะยังมีอยู่ครบนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ยังอยู่ครบเลยนี่นะคะโหดีมากๆนะคะ การให้ดูเลยแล้วที่ไว้ของของ Civic การต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ ที่ไว้ของนะคะ ส่วนของข้างหลังเนี่ยกว้างจริงนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะเอาถาดออกหรือจะวางถาดของ Civic ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่แล้วรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วเวลาเราเอาลงก็ง่ายมากๆ นี่โหเท่มากๆ งั้นเดี๋ยวการพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยภายในจะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกเดี๋ยวการจะพามาดูเลยว่ารถนะคะ ปี 2008 ในราคา 259,000 บาทเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ แล้วภายในนะคะเดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่านะคะ นี่ โหเสียงนิ่มมากๆนะคะ การต้องบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมจากป้ายแดงนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วเครื่องยังดีมากๆ เพราะคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใช้น้อยมากๆเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวการพามาดูเบาะนะคะ คันนี้จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงทั้งคันนะคะโหดีมากๆ คือเราไม่ต้องมาทนในส่วนของเบาะผ้าอมฝุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังแล้วนั่งสบายมากๆ นี่ถ้าทำให้รถเนี่ยดูใหม่แล้วก็จะดูไม่เลอะเทอะนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ นี่การให้ดูคอนโซลเลยใหม่มากๆนะคะ โหแล้วเอกสารอะไรนี่คือครบเลย เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลยนะคะแอร์เย็น การบอกเลยคันนี้แอร์เย็นนะคะ แล้วไฟอะไรก็คือสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะ ส่วนคันนี้เนี่ยหน้าจอจะเป็นวิทยุนะคะ เราสามารถที่จะฟัง AM FM นะคะ หรือจะใส่ CD DVD อะไรได้หมดนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของควบคุมแอร์นะคะ ก็คือเราจะใส่อุณหภูมิพัดลมนะคะ แอร์จะเป่าหน้าเป่าหน้าเป่าขา หรือจะเป่าขาอย่างเดียวได้ทั้งหมดนะคะ นี่อันนี้ไฟฉุกเฉิน นะคะส่วนคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่เกียร์ก็เท่มากๆนะคะ เราสามารถจะใส่เกียร์ R เกียร์ D อะไรตรงนี้ได้หมดนะนี่อันนี้ไว้ของได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ คือถ้าลูกค้าต้องการที่จะไว้ของนะคะ นี่เปิดมาแล้วไว้ของตรงนี้ก็ได้ หรือจะไว้ของในนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไว้ของได้เยอะมากๆ นี่หรือเราจะปิดไปเลยนะคะโอ้โห แล้วเดี๋ยวการให้ดูในส่วนของไมล์นะคะ คันนี้นะคะ นี่การให้ดูเลย คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นโอ้โหใช้น้อยมากๆนะคะ แล้วสภาพนี่คือใหม่จริงๆนะคะ นี่หน้าปัดอะไรนี่คือแบบว่ากริบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย Civic นะคะ การต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ยคือพวงมาลัยสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคำว่า Civic บ่งบอกความสปอร์ตอยู่แล้วนี่จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ แล้วในส่วนนี้นะคะ กระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ นี่การให้ดูเลยกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ นี่เราสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกปรับลงไฟขึ้นลงไฟฟ้าโอ้โหระบบไฟฟ้าทั้งหมด และลูกค้าการต้องบอกเลยค่ะ ฟิล์มเห็นไหมคะฟิล์มเนี่ยจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะเพิ่งจะติดเมื่อเดือนธันวานี้เองนะคะ แล้วเป็นฟิล์มเซรามิกทั้งคันเลยนะคะโอ้โหการต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะขับไปเที่ยวกลางวันไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าได้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวการให้ดูเอกสารกันดีกว่านะคะ คือ อย่างคันนี้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวการให้ดู คู่มือนะคะ book service เอกสารคือครบเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะจะมีสมุดรับประกันนะคะ ตัวคู่มือนะคะโอ้โหยังใหม่อยู่เลยอะ่ะนี่คือแบบรถปี 08 นะคะ แต่คู่มือกระเป๋าอะไรนี่ยังใหม่มากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่การบอกนี่ตัวฟิล์มเองนะคะ จะมีการรับประกันเลยนะคะ ก็คือเพิ่งจะติดรับประกัน 7 ปีนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะเพิ่งจะติดเมื่อเดือน 12 ปี 63 นี่เอง แล้วราคา 4,500 นะคะ นี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกนี่เดี๋ยวนี้นี่คือราคาไม่ถูกนะคะ 4,500 นะ แล้วคันนี้นะคะ กรณีลูกค้าซื้อสดนะคะ การมีประกันป2พัทให้นะคะ ถึงเดือน 10 ปี 64 นี้เลย ลูกค้าซื้อสดซื้อไปเนี่ยยังไม่ต้องทำประกันนะคะ ค่อยไปทำนู่นเลยค่ะ เดือน 10 เลยนะคะ นี่โอ้โห การบอกเลยค่ะว่า ซื้อรถไปคุ้มมากทั้งชุดแต่งประกันโอ้โหฟรีค่าโอนอีกคุ้มมากๆ เดี๋ยวการพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ว่า Civic เนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงนะคะ โห นี่การต้องบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าที่เด่นมากๆนะคะ ที่ลูกค้าเห็นกันเลยดีกว่าพรมเข้ารูปสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นพรมเข้ารูปทั้งคันเลยนะคะ นี่การให้ดูเลย จะเป็นพรมเข้ารูปสีแดง นะคะโอ้โหแล้วสีแบบว่า สีสันนี่คือแบบว่าการบอกเลยค่ะทำให้รถนี่คือดูเด่นมากๆนะคะคือตัดกับสีดำตัวเบาะมากๆแล้วการนั่งให้ดูนี่ขานี่คือยังเหลืออีกเลยนะคะคือรถคันนี้ไม่ได้แคบเลยนะคะ Civic เป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้วนะคะจะนี่ถ้าเรานั่งกัน2คนนี่อยากจะกินชากาแฟได้เหมือนกันนะคะหรือจะนั่ง3คนนะคะไปเที่ยวกันพักพวกเหนือใต้โหสบายมากๆนะคะนี่จะเปิดไฟหรืออะไรได้หมดนะคะและอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะการต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถสักคันที่ผ่อนไม่แพงนะคะเพราะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองลูกค้านะคะจะได้รถสวยไปใช้แถมโอ้โหฝนตกหรือแบบว่าอะไรไม่ต้องกลัวเปียกกลัวร้อนกันเลยนะคะผ่อนก็สบายแถมลูกค้าซื้อสดโอ้โหจ่ายแค่เพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วและที่สำคัญนะคะการต้องย้ำเลยว่าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะเพราะคันนี้นี่มันครบมากๆนะคะคือแบบว่าจัดเต็มเลยลูกค้าซื้อไปนะคะเข้าแก๊งได้เลยนะคะเท่มากๆไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มให้เสียเงินอีก 4-5 หมื่นเป็นแสนกันนะเพราะคันนี้เนี่ยชุดแต่งภายนอกภายในจัดเต็มมากๆนะคะเดี๋ยวการพาไปดูเครื่องกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ย ปี 2008 ก็จริงแต่เครื่องเดิมเครื่องแน่นมากๆเดี๋ยวการพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการพามาเปิดห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยนะอย่างที่การบอกไม่เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะโหห้องเครื่องใหม่มากๆนี่การให้ดูห้องเครื่องเลยนะดู ให้ลูกค้าดูเลยว่ารถคันนี้นะไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีติดแก๊สนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ ฝากระโปรงให้ดูเลยแล้วอย่างหนึ่งนะคะคันนี้จะเป็นเครื่อง iVTEC แล้วนะคะจะเป็น เครื่อง 1,800 ซีซี 140 แรงม้านะคะ นี่การให้ดูเลยแบบโอ้โหสวยมากๆนะคะ คือสภาพเครื่องอะไรนี่คือยังใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ไม่มีเครื่องกระตุกกันเลยทีเดียวนะคะ คือสภาพแบบสวยมากๆ นี่ โห การให้ดูเลยนะคะ พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแน่นอนนะคะ คันนี้แล้วรถสีสวยมากๆนะคะ นี่โอ้โห การให้ดูเลยแล้วแรงม้าของเขานะคะ แรงม้าเยอะอยู่นะคะ คันนี้เนี่ย 140 แรงม้า การบอกเลยค่ะ ขับไปไม่มีอืดแน่นอนนะคะ นี่แล้วปิดก็ง่าย เพราะว่าเป็นรถที่ไม่ได้สูงนะคะ ผู้หญิงผู้ชายสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนี่โอ้โห เห็นไหมคะ คือง่ายมากๆนะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะทวนให้หนึ่งรอบ ก็คือจะเป็นตัว Honda Civic นะ 1.8S นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะคะ จะเป็นตัว FD นะคะ ที่จะเป็นไฟท้ายกลมนะคะ แล้วคันนี้เป็นปี 2008 ราคาพิเศษมากๆ เพราะการตั้งเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมชุดแต่งที่การให้ดูเลยชุดแต่งทั้งคันจริงๆนะ คันนี้การบอกเลยค่ะว่าซื้อไปคุ้มมากๆ ทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะ เพราะไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนแค่ 5,000 นิดๆเองนะ คือซื้อรถ 1 คันได้ตัว Honda Civic นะคะ แล้วผ่อนเท่านี้การพูดเลยค่ะว่าคุ้มมากๆนะ แล้วลูกค้านะคะที่ซื้อผ่อนเนี่ยนะ อย่างที่การเกริ่นมาแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยนะคะ เงินเดือนนะคะ 14,000 บาทขึ้นไป หรือจะกู้ร่วมก็ได้นะคะ สามีภรรยาพ่อแม่ลูก คือกู้ร่วมได้ทั้งหมดนะคะ แล้วที่สำคัญนะสำหรับลูกค้าที่สนใจทำยังไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้การจะดูแลลูกค้าเองทุกช่องทางนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจอีกเหมือนกันนะคะ เพราะคันนี้นะคะ การบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีกันเลยทีเดียวสำหรับช่วงโควิดนี้เป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันนะคะโอ้โหทุกทางจริงๆนะคะ ตอนนี้คือการจะบริการส่งรถให้ฟรีเลย คือลูกค้าเนี่ยจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เข้ามาคุยกับการก่อนนะคะ เดี๋ยวการจะมีบริการให้ลูกค้าเนี่ยซื้อรถได้ทุกคนนะแล้วเดี๋ยวการจะดูแลลูกค้าเองสำหรับลูกค้าเนี่ยที่กำลังจะออกรถกับเรานะคะ ทางการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อโควิด หรือเชื้อโรคต่างๆก่อนออก ต้องบอกเลยค่ะว่ารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้านะคะที่ติดตามร้านไลออนคาร์รบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าการมีรถคันไหนที่สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ชุดแต่งจัดเต็มเหมือนคันนี้ เดี๋ยวการจะมาให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเอาใจลูกค้าสายรถแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้าการมีมารีวิวติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ